ต่อจากคลิปที่แล้วอ่ะไอคลิปที่แล้วก็สมองไหลพอควรอะ
<laughs>
เออไม่ไม่เอาเรื่องการค้าแล้วเราไกลตัวไปเอาเรื่องบุคคลดีกว่าบุคคลกับไอการลงทุนดีกว่า
อ่ะ
อันนั้นใกล้ตัวกว่า
ได้ได้
อ่ะวันนี้เราจะมาอยู่ในเรื่อง วันนี้เราจะมาอยู่ในคลิปจริงจังเดอะซีรีส์นะฮะตอนอ่าภาษีบุคคลธรรมดานะครับ
อืม
ก่อนอื่นเลยอ่ะต่อเลย
ภาษีอ่ะบุคคลธรรมดาจะเป็นรายได้ได้อ่ะมันก็คือต้องมีการรับจ้างมีการขายของถูกไหม ทีนี้มันก็จะไปเชื่อมกับภาษีการค้าอยู่ดีแต่ว่ามันเป็นแค่อ้อมๆเขาเรียกว่าภาษีหักณที่จ่ายคือเราไปรับจ้างบริษัททำนู่นทำนี่ใช่ไหมเวลาบริษัทจะจ่ายให้เราก็ต้องมีการหักภาษีณที่จ่ายณที่จ่ายคืออะไรก็คือเขาจ่ายวันไหนหักวันนั้นแหละเป็นภาษีที่เขาหักแล้วเขาก็จะนำส่งให้กับรัฐบาลอ่าบริษัทนี้นะ จ่ายให้กับนายคนนี้นางคนนี้นะเป็นค่าอะไรก็แล้วแต่
อืม
ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากันเมื่อกี้มาพูดถึง
เออมาถึงสักที
เมื่อกี้มาพูดถึงอ่ะก็คือว่าภาษีหักหน้าที่จ่ายแล้วเขาจ่ายมาแล้วอ่ะก็คือหมายถึงว่าเราก็มีรายได้ใช่ไหมเรามีรายได้ส่วนหนึ่งแล้วเราก็มีใบหักภาษีที่เราได้จากบริษัท
อืม
เออ ไอ้ตรงนั้นอ่ะเราจะต้องเอามาสะสมเพราะว่าในภาคบริษัทเขาหักเราเขาต้องนำส่งทุกเดือนแล้วก็ทางสรรพากรอ่ะเขาก็จะเก็บข้อมูลของเราตัวนี้ขึ้นมาว่าเราอ่ะมีรายได้เท่าไหร่บ้างในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนจนครบปีจนครบหนึ่งปี จากนั้นอ่ะ
กระดกลิ้นไหม
พอถึงจบสิ้นปีก็คือสามสิบเอ็ดธันวาใช่ไหมเริ่มที่หนึ่งมกราเนี่ยถ้าสมมติว่าในปีนั้นๆอ่ะ เขามีการหักภาษีเรา เขาจะต้องออกเอกสารมาให้เราเก็บออกเอกสารให้เราเก็บปุ๊บเนี่ยเริ่มตั้งแต่หนึ่งมกราจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาซึ่งปัจจุบันตอนเนี้ยมันมีการยื่นด้วยระบบออนไลน์เยอะเขาก็เลยบวกให้อีกแปดวันเป็นวันที่แปดเมษา หรือในบางคราวอาจอย่างเช่นตอนปีที่มีโควิดแรงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะยืดให้ซึ่งตรงนั้นอาจจะเป็นไปตามประกาศในแต่ละปี แต่แต่ต้องบอกก่อนว่าโดยโดยหลักตอนนี้มันจะอยู่ที่ประมาณแปดเมษาของทุกๆปี ที่เขาจะให้แต่ต้องเป็นยื่นออนไลน์นะถ้ายื่นกระดาษคือไม่เกินสามสิบเอ็ดมีนา อันนี้ต้องต้องเราต้องรู้ไว้ทีนี้มันก็จะมาเป็นภาษีเงินได้ของเราแล้วว่ายื่นเก้าสิบหรือเก้าสิบเอ็ด
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่อง
เก้าสิบเอ็ดคืออะไรเก้าสิบเอ็ดคือพวกมนุษย์เงินเดือนที่ทำ
เก้าห้าป่ะเก้าห้าเต็มถัง
ภาษีเงินได้พมดเก้าสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นเฉพาะสำหรับกลุ่มคนที่ทำงานประจำมีประกันสังคมอ่ามีประกันสังคมหรือไม่มีประกันสังคมก็ได้แต่จะอยู่ในกลุ่มของรายได้สี่สิบวงเล็บหนึ่งและวงเล็บสอง
เออ เออวงเล็บหนึ่งกับวงเล็บสองแล้วก็วงเล็บถึงห้าเนี่ยคืออะไร
ถึงแปดจ้า
เออนั่นแหละถึงก็คืออะไร
ต้องอธิบายก่อนว่าเก้าสิบเอ็ดคือคือสี่สิบวงเล็บหนึ่งอย่างเดียว
อ๋อเก้าหนึ่งเต็มถังเอาเก้าห้าดีกว่า
เอาเป็นว่าพงดเก้าหนึ่งเนี่ยก็คือเกี่ยวกับพวกที่มีรายได้สี่สิบวงเล็บหนึ่งหรือก็คือพวกมนุษย์เงินเดือนใช่ไหมตรงนั้นน่ะมันไม่ค่อยยากคือแค่ยื่นแล้วก็ดูในระบบสรรพากรมันก็จะมีว่าให้เราลดหย่อนอะไรยังไงได้บ้างซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวจะแปะให้ดูว่ามันมีลดหย่อนอะไรได้บ้างพอทำจนถึงสุดท้ายแล้วว่ามีหักลบกบหนี้อะไรแล้วเรายังต้องเสียภาษีหรือว่าเราสามารถที่จะได้รับเงินคืน
ไม่สี่สิบวงเล็บหนึ่งตอนนี้คืออะไร
ก็มนุษย์เงินเดือนไง
สมองไหลไปแล้วอะ เออมนเออสี่สิบวงเล็บหนึ่งคือมนุษย์เงินเดือนสี่สิบวงเล็บสองคืออะไร
ก็คือคนที่รับจ้างเหมือนกันแต่มีกำหนดระยะเวลาเป็นช่วง สามเดือนห้าเดือนหกเดือนปีหนึ่ง
อ่า สี่สิบวงเล็บสี่ เอ้ยวงเล็บสาม
วงเล็บสามคือลิขสิทธิ์
อ่าลิขสิทธิ์แบบใด
ลิขสิทธิ์อ่า เรารู้ว่าเราอ่ะมีดีที่ร้านอาหาร
อืม
แล้วเราต้องการที่จะขายป้ายของเรา เช่นอ่ะ
ขายป้ายขายสูตร
ใช่ขายป้ายขายสูตร
อ๋ออ่าอ่า
เขาเรียกว่าลิขสิทธิ์
อ่าแล้วสี่สิบวงเล็บสี่
วงเล็บสี่เกี่ยวกับหุ้น
เกี่ยวกับหุ้น
ใช่ครับเกี่ยวกับหุ้นทั้งหมดเลยหุ้นหนึ่งกองทุนหนึ่งอะไรทั้งหลายแหล่เลย
หุ้นกองทุนต่างประเทศ
หมดทุกอย่างที่เกี่ยวกับหุ้น
บิตคอยอ่ะ
อยู่ตรงนี้หมดแหละ อยู่ในนี้หมดเลย
มาเลยโอเคตราสารหนี้หุ้นกู้
ใช่นั่น ตราสารหนี้
พันพันธบัตร
อยู่ตรงนี้
ตรงนี้หมดเลย
ใช่เป็นเกี่ยวกับตราสารฝากประจำแบบหกเดือนสามเดือนหกเดือนสิบสองเดือนพวกเนี้ย
อืม
เวลาที่เราได้ภาษีเราได้ดอกเบี้ยมาเราก็ต้องเสียภาษีดอกเบี้ยเหมือนกัน
อืม
ตัวเนี้ยอยู่ในเดียว
แล้วสี่สิบวงเล็บห้า
วงเล็บห้าเกี่ยวกับค่าเช่ามันมีค่าเช่าโรงเรือนที่ดินบ้านรถหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นทรัพย์สินของเราแล้วก็
อ่า
เราให้เขาเช่าเพื่อที่จะให้เขาไปใช้งานใช้งานแบบที่เราไม่ได้เข้าไปยุ่งเลยนะ
อ๋อก็คือจ่ายภาษีเหมือนกัน
เออ
ถึงแม้จะไม่ได้กำไรก็เถอะอย่างนี้เหรอ
ใช่คือหมายว่า
แล้วสี่สิบวงเล็บห้าเอ้ยสี่สิบวงเล็บหกอ่ะ
วงเล็บหกเกี่ยวกับวิชาชีพเช่นของคุณหมอวิศวกรนักบัญชี
อืม
ที่เขาจะต้องมีการสอบเขาเรียกว่าไลเซนส์
อืม
ไลเซนส์ตรงนี้คือใบประกอบวิชาชีพ
อ่า
ของแพทย์คือก็คือใบอนุญาตให้รักษา หรือของวิศวกรก็คือเป็นใบอนุญาตให้สามารถที่จะ
ติดตั้งได้
สร้างสะพาน สร้างตึกใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อ สี่สิบวงเล็บเจ็ด
รับเหมาจะอยู่ในสี่สิบวงเล็บเจ็ด
อ่าแล้ววง
แต่ถ้าเป็นวงเล็บแปดนี่คือ everything jingle bell ที่แม่งไม่อยู่ในในเจ็ดข้อแรกหาไม่หาที่ลงไม่เจอมาลงที่นี่
อ่า
และ
อ่าโอเคงั้นกลับมาที่ทอง
เออ
ทองเนี่ยเราต้องเสียภาษียังไง
ทองถ้า ทองถ้ามาในรูปแบบของ
เอาเป็นทองไทยเนี่ยที่เขาบอกเริ่มเริ่มเริ่มเสียภาษีกันอ่ะ
ภาษีที่เป็นทองเหรอ
เออ
ยังไม่มั่นใจอ่ะขอหาข้อมูลก่อนได้ปะ
ได้
เออ
เดี๋ยวหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวมานี่แล้วกัน
แล้วอัปเดตอีกทีเนาะ
ที่เคยได้ยินมาก็คือเขาจ่ายภาษีแต่จ่ายเท่าที่รู้
แต่มันไม่ครบไง
เออพอจ่ายพอผ่านไปสิบปีมันบอก อ่าสิบล้านเลย
คือกำหนดกำหนดของกฎหมายภาษีเนี่ยต้องบอกก่อนนะมันไม่มีอายุความ
เออเหรอ
ไม่มีอายุความสามารถคิดย้อนได้ยันพระเจ้าเหาเลย
ก็คือตั้งแต่เกิดเลย
ใช่ ตั้งแต่เธอลืมตาดูโลกถ้าเธอมี <laughs> มีรายได้ขึ้นมาเธอก็ต้องจ่ายภาษีแค่นั้น
แล้วก็ถ้าสงสัยอะไรก็พิมพ์ใต้คลิปได้เลยว่าสงสัยอะไรเดี๋ยวจะได้มาทำในคลิปต่อไปให้สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย